ใจแข็งหรือแค่ไม่กล้าแสดงความอ่อนแอ จิตวิทยาของคนที่บอกว่า ฉันไม่ค่อยร้องไห้หรอก แต่เบื้องหลังอาจเป็นคนที่อ่อนไหวที่สุด เคยได้ยินไหม ฉันเข้มแข็งนะ ไม่ค่อยร้องไห้หรอก ฉันไม่ใช่คนอ่อนไหวแบบนั้นหรอก ฟังดูเหมือนเป็นคนแกร่ง กล้ารับมือกับทุกอย่าง แต่ในเชิงจิตวิทยาคำพูดเหล่านี้อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด จิตวิทยาอธิบายว่า คนที่พยายามพูดซ้ำๆว่าตัวเองใจแข็ง มักเป็นคนที่เคยเจ็บลึกมากกว่าก่อน และเรียนรู้ว่าการแสดงความรู้สึก เท่ากับความเสี่ยงที่จะโดนทำร้าย พวกเขาจึงเลือกซ่อนความรู้สึกไว้ข้างใน เปลี่ยนความอ่อนแอให้ดูเข้มแข็ง ปฏิเสธน้ำตาแม้ในวันที่หัวใจบอบช้ำ ลึกๆแล้ว คนที่บอกว่าไม่ค่อยร้องไห้ อาจเป็นคนที่มีความรู้สึกซับซ้อนที่สุดในกลุ่ม เพียงแค่เขาไม่อยากให้ใครเห็นด้านเปราะบางของตัวเอง เพราะเขารู้ว่า เคยร้องไห้แล้วไม่มีใครเข้าใจ เคยแสดงความรู้สึกแล้วถูกมองว่าอ่อนแอ หรือแค่ไม่อยากรู้สึกเสียเปรียบใครอีก ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ร้องไห้จะเข้มแข็ง และไม่ใช่ทุกคนที่เข้มแข็งจะไม่ร้องไห้ บางคนฝึกกลืนความรู้สึกจนเก่ง แต่ภายในใจกลับร้องไห้อยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีใครรู้ สรุปใจความ คนที่บอกว่าตัวเองใจแข็ง อาจกำลังปกป้องหัวใจที่อ่อนแอที่สุดไว้ภายใต้หน้ากากของความเข้มแข็ง